วันนี้อยากจะให้ Gemini ช่วยแนะนำเทคนิคการวิ่งสำหรับมือใหม่นะคะ ลองเลือกแถบเมนู Canvas แล้วก็ทำการสั่งคำสั่งเข้าไปนะคะ ทาง Gemini ก็ทำการสรุปข้อมูลมาให้เราเลยนะคะ คู่มือวิธีการเพื่อสุขภาพสำหรับมือใหม่ในการวิ่งเนาะว่าจะต้องมีขั้นตอนมี step อะไรยังไงที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะ วันนี้เครื่องมือที่อยากจะแนะนำนะคะ หลังจากที่เขามีการสรุปข้อมูลให้เราแล้ว เราสามารถเลือกแถบเมนู Create จะสร้างเป็นเว็บเพจ เป็น Infographic เป็น quiz หรือจะเป็น Audio ก็ได้นะคะ วันนี้เราจะลองเป็นแบบ Infographic ดูก่อนเนาะว่าเอ๊ะถ้าสร้างเป็นแบบ Infographic เนี่ยเราจะได้ข้อมูลยังไงบ้าง ระบบจะทำการประมวลผลเขียนเป็นโค้ดออกมานะคะ โดยโค้ดเหล่านี้เขาจะ gen เป็นรูปภาพให้เราเลย นี่ได้เป็นรูปภาพ Infographic มาเลยนะคะ รายละเอียดที่จะบอกถึงคู่มือขั้นตอนวิธีการหรือเทคนิคการวิ่งสำหรับมือใหม่นะคะแต่ละสัปดาห์ควรมี rate การวิ่งยังไง มีกฎทองของการพัฒนาตัวเองยังไง ความสม่ำเสมอหรือชาร์ตต่างๆ ให้เราเห็นภาพขั้นตอนวิธีการที่ชัดเจนมาก แล้วเราสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการเผยแพร่หรือใช้ในการทำกิจกรรมอื่นๆต่อได้ลองดูนะคะ